เช้าจ้า วันนี้วันพุธนะคะ วันนี้ก็พามาดูผักที่เพาะใส่ถุงไว้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นถั่วลันเตาเตรียมลงถุง อันนี้เป็นต้นอะไร เมลอน พอดีว่าจะลองเพาะปลูกเมลอนดูว่ามันจะติดลูกให้หรือเปล่า เยอะเลยค่ะ ถั่วลันเตา เมลอนก็จะมีอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ปลูกไว้ นี่ก็จะเป็นพวกพริกด่าง พริกด่าง มะเขือเทศ แล้วก็อันนี้ก็กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดง ต้นแค่นี้ก็จะติดลูกแล้ว ยังไม่รู้ว่าถ้าเราจะเด็ดยอดออกนี้มันจะแตกแขนงให้หรือเปล่า เดี๋ยวจะลองเด็ดยอดดูนะคะ ทีนี้อย่าเพิ่งให้เขาติดลูก เอาแขนงเขาก่อน ประมาณนี้นะคะ ทดสอบดูค่ะ ตัวนี้ไว้ก่อน ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้พริกด่าง ลองปลูกในถุง ถุงปลูกดู มีตาดอกออกมาแล้ว น่าจะติดดอก นี่เคลใบหยิกนะ ตัวนี้ก็เป็นพริก มะเขือ ไม่รู้ว่าจะปลูกในถุงแล้วเขาจะติดลูกให้หรือเปล่านะคะ ทดสอบดู ตรงนี้ก็เป็นพวกกล้า ยังไม่มีที่ลงเลย เสาวรสสวยมากเลยค่ะ เสาวรสสีม่วง ดีซื้อลูกมันมารับประทานแล้วก็มีเมล็ดก็เลยปลูกไว้ ได้หลายถุงเลยค่ะ มะเขือ มะเขือคางกบก็สวย จะลองทำเป็นแปลง ตอนแรกคิดว่าจะปลูกลงถุงแบบนี้ หรือว่าเอากระเบื้องมากั้นเป็นแปลง อันไหนจะดีกว่ากันยังไม่แน่ใจ ก็เลยลองเพาะปลูกในถุงดูก่อนค่ะ ตัวนี้ก็เป็นถั่วลันเตานะคะ น่าจะได้ประมาณสัก 20 วันหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าตอนเพาะเมล็ดเขาก็ไม่ได้จดไปก็เลยจำไม่ได้ อันนี้ลองปลูกลงในถุงนะคะว่ามันจะได้ผลไหม เดี๋ยวไอตัวอื่นจะลองปลูกไอในทำเป็นแปลงดู เอากระเบื้องมา อันนี้มะเขือค่ะ มะเขือ ในรูปนี้ลูกดกมากเลย แต่เราเอามาปลูกทำไมมันเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน พริก ปัญหาพริกก็คือ นี่ พริกเขาให้ดกอยู่ แต่ว่ามันจะเน่าแล้วก็ร่วง ไม่รู้ว่าทำยังไง ตอนแรกคิดว่ามันอยู่ เอาไว้หน้าบ้าน บ้านหันหน้าไปทิศตะวันตก ว่าตอนช่วงบ่ายแดดมันร้อนมากก็เลยลองย้ายเข้ามาในบ้านดู มันจะเป็นอย่างเงี้ย เน่าแล้วก็ร่วง แก้ปัญหาไม่ได้เลย ลูกพริกมาตลอดเลย แต่ถ้ามันงอกเองเนี่ย รอดได้จนถึงผลสุก แต่ถ้ามีการปลูกดูแลปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ลูกเยอะมากเลยค่ะ พริกชี้ฟ้า แตงกวา แตงกวาครั้งแรกเลยนะคะ ที่ปลูกแล้วไม่ได้หัวโตๆ <laughs> ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ แต่ว่ายอดมันก็ขยิงขยองอย่างนี้ <laughs> ขยิงขยอง นี่ยอดเขา ดูสินี่ มันจะขิดแล้ว พวก น่าจะเป็น เนี่ย แมลง ตัวสีดำๆ ดูสิ ออกลูกดกมากเลย ถ้าแมลงมันไม่มากินก่อน ดูยอดตัวนี้จะเด็ดออกดีไหมน้อ หรือยังไงดีหรอก ดูสินี่ แมลงมันแทะกินจนยอดมันเริ่มเน่านะคะ พริกของเราก็โอเคอยู่ แต่ว่ายังไม่สุกมันก็เน่าแล้วก็ร่วงหมดเลย ยอดก็ ต้นนี้ไม่รู้ทำไมยอดมันหยิกๆ หยองๆ อย่างนี้ ปลูกก็ยากเหมือนกัน ถ้าให้มันขึ้นเองตามธรรมชาตินี่ โอ้ย มาดูอีกทีหนึ่ง ว้าว สวย ตรงนี้ชะอม ชะอมเพิ่งตัดกิ่งไป เริ่มแตกยอดเยอะเลยค่ะ รดน้ำให้เขานิดหนึ่ง นี่เป็นสะเดา สะเดาถวาย เพราะว่าจะไม่ค่อยขม ยอดสะเดาก็ตัดออกก็สวยงามเหมือนกัน ตรงนี้เพิ่งปลูกได้แค่นี้เอง ตรงนี้ก็ว่าจะจัด ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปลูกดอกไม้ เป็นไม้ใบสวย พวกอะไร พวกพลู พวกอะไรเยอะแยะ พลูด่าง ว่าจะย้ายออก จะลงเป็นผักแทนทั้งหมดเลย ตัวนี้เป็นซูกินี่นะคะ ซูกินี่ก็ดอก นี่ค่ะ ออกดอก ดอกบานแล้ว นี่น่าจะเป็นดอกตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ ตัวเมียก็จะ นี่ค่ะ ติดลูกเลยตัวเมีย ตัวผู้ก็จะออกดอกบานก่อน มีลูกเยอะมากเลย เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ปลูกไว้ สอง สาม ห้ากระถางนะคะ ทดลองทดสอบดู อันนี้เป็นเคลใบหยิกสีม่วง อันนี้เพกาดแคระ โตช้ามากเลย ตัวนี้ผักขึ้นฉ่าย มีดอกไม้นิดนึง เป็นไหนเป็นสาย อันนี้ลองตัดยอดดูนะคะ เป็นกระเจี๊ยบแดงที่ตัดยอด เขาก็ให้แตกแขนงให้ดีอยู่ค่ะเนี่ย แล้วอันนี้ที่เราตัดยอดตัดตั้งแต่เขายังไม่มีวี่แววว่าจะติดผลให้ ตัวนั้นมันเริ่มติดผลแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะแตกกิ่งให้หรือเปล่า ก็ทดลองดูนะคะ นี่ต้นหอม ต้นหอม พริกในกระถาง อันนี้คะน้า คะน้าเห็ดหอม มันจะมีตัวนี้ออกมาอีก คะน้าเห็ดหอม ตัวนี้เป็นไม้ประดับนะคะ ปลูกกระถางเราทำเองนะคะ กระถางแฮนด์เมด ลวดลาย มีหลายแบบนะคะ กระถางทำเองเลยจ้า ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมก็มี วงกลมก็มีนะคะ เป็นต้นไทรใบสัก อันนี้เป็นสาระแหน่ ครั้งแรกนะคะ ภูมิใจมากเลย ปลูกสาระแหน่ ไม่ตาย ดีซื้อ ถอนหญ้าหน่อยนี่ นี่ค่ะ สาระแหน่ ซื้อต้นถุงมาจากร้านค้านะคะ ถุงละ 10 บาท ลงก็สวยมากเลย ผักชีไปเรื่อยจ้ะ ตัวนี้ เห็นไหม เราต้องเด็ดทิ้งแล้ว เป็นกะหล่ำดาว กะหล่ำดาว อันนี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นคะน้ามากกว่า ตัวนี้ก็กะหล่ำดาว อันนี้ผักก้านจอง สวยมาก กำลังติดดอก อันนี้เพาะจากเมล็ดนะคะ เดี๋ยวรอเขาติดเมล็ดก็เอาเมล็ดไปเพาะได้อีกค่ะ เมล็ดตัวนี้เริ่มบานแล้ว สวยค่ะ ใส่ปุ๋ยบัว หรือปุ๋ยไอยูเรียก็ได้ แล้วก็ห่อกระดาษแล้วก็จุ่มลงไปใต้ดินเลยนะคะ ป้องกันไม่ให้ดินน้ำมันเขียวได้ด้วยนะคะ น้ำใสเลย มองเห็นดินข้างล่าง สำหรับเช้าวันนี้ก็พาชมสวนผักแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ